จ้ะ
มาเรียนหนังสือนำพ่อตาทองสุขนะครับเด้อมื้อนี้
อย่าบอกเป็นวันที่เราทำทางหัวไหล
ครับ
นั่นบ่
ครับ
จ้ะ
อ่ามื้อนี้สิได้พา เอฟ ซี มาเรียนหนังสือนำกัน พ่อตาเลาสอนหนังสือมื้อนี้
มันปุ๊บ ปล่อยไปหลายมื้อเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไร่มันเต็มแล้ว
ครับ
จ้ะ
พวกไร่ก็ปล่อยเข้าไปหลายมื้อแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยเราตรวจยูทูบเด้
จ้ะ
ว่าซั่น
ครับ
อืม
ซื้อก็ไปได้แล้วล่ะโทรมาคืน
จ้ะ
ครับ
พวก YouTube
จ้ะ
ไม่ตรวจทราบมันว่ามันน่าเฮาผู้เฒ่าผู้โถ
จ้ะ
ปล่อยไปแล้วซื้อได้ก็เรื่องของเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ซื้อบ่ได้ก็เรื่องของเพิ่น
ครับ
จ้ะ
ครับ
เรื่องว่านี่จะมา
<chuckles> คุณครูจะสอนแล้วนะคะ
<laughs> ครับคุณครูสิสอนหนังสือเตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับเด้อมาเรียนหนังสือนำกัน
เรื่องว่านี่จะออก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็ล็อกก็ล็อก
ครับ
เงือดเป็นตะลวนใส่ผู้ขาก็รวมทุกเที่ยวใช่ปะก็รวมไม่ทุกเที่ยวใช่
ครับ
จ้ะ
โอ้ยมันเปิดที่บ่
ครับ
เพิ่น